ยืนยันแล้วก้องสมเกียรติจันทานักบิดไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้บิด MotoGP วันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ LCR Honda ประกาศอย่างเป็นทางการดึงก้องสมเกียรติเซ็นสัญญา สอง ปีกับทีม LCR Idemitsu บิด MotoGP สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก แทนที่ของทาคาอากิ นาคากามิ นอกจากก้องจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้บิดในระดับ premier class ของ World Grand Prix แล้ว เขายังเป็นนักบิดไทยคนแรกที่คว้าโพเดียมรวมไปถึงคว้าชัยชนะได้สูงสุดในระดับ World Grand Prix ในรายการ โมโต ทู เมื่อปีที่ผ่านมาณสนามทวินริงโมเตกิ รวมไปถึงชัยชนะครั้งแรกก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ณ สนามมันดาลิกา ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าก้องเรายังขึ้นโพเดียมอีกมากมายครับ ทั้งที่อาร์เจนตินา ออสเตรีย ฝรั่งเศส รวมไปถึงไทยกรังปีบ้านเราเมื่อปีที่ผ่านมา ต้องถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศจริงๆ รวมไปถึงเป็นความสำเร็จของโครงการ Race to the Dream ที่ทางไทย Honda ได้วางเป้าหมายเอาไว้ว่าจะมีนักบิดคนไทยขึ้นไปบิด MotoGP ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป้าหมายนี้ครับตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบแปด ที่มีการจัดแข่งขันไทยกรังปีเป็นครั้งแรก คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ส่วนตัวแล้วผมอยากเห็นก้องสมเกียรติได้ขี่รถ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี พร้อมกับสวมชุดแข่งลายรถแข่งของทีม LCR Idemitsu ใจจะขาดแล้ว และยังไงคลิปต่อไปฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามกันด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำประวัติของเจ้าก้องให้ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ขอฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ